สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำวิธีการโชว์ข้อมูลการทำงานของคอมบนหน้าจอด้วย Sidebar Diagnostics ครับเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่น่าใช้งานครับเพราะว่าใครที่ต้องการเช็คในเรื่องของ CPU ว่าทำงานยังไงนะครับอุณหภูมิเท่าไหร่การ์ดจอนะครับใช้งานยังไงอุณหภูมิเท่าไหร่แรมเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับที่สำคัญก็คือตัวดิสนะครับก็คือตัวฮาร์ดไดรฟ์นะครับหรือแม้กระทั่ง network เนี่ยก็สามารถเช็คได้นะครับโชว์บนหน้าจอนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการดูระบบการทำงานคอมพิวเตอร์นะครับสามารถดูได้ง่ายๆนะครับผ่านเจ้าตัวโปรแกรมชื่อว่า Sidebar Diagnostics นะครับซึ่งขั้นตอนในการใช้งานนั้นง่ายมากๆครับแต่ก่อนจะไปดูนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการใช้งานกันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งและใช้งาน Slide Diagnostic นะครับตัวโปรแกรมที่สามารถโชว์ข้อมูลการทำงานของคอมพิวเตอร์เราครับบนหน้าจอทำให้เราสามารถดู status ได้ตลอดเวลาว่าคอมของเราเนี่ยใช้งานอะไรไปบ้างนะครับเริ่มต้นก็คือพี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับก็คือเป็นตัว Slide Diagnostic นะครับที่ก็ทำขึ้นมานะครับซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ exe ก็ได้ .ms นะครับแล้วก็เป็นไฟล์ zip ก็ได้นะครับถ้าไม่ต้องการติดตั้งในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เราก็โหลดเป็นไฟล์ zip แล้วก็ให้รัน exe เอานะครับแต่ต้องการติดตั้งกดที่ไฟล์ exe ได้เลยครับ นะครับจากนั้นก็คือทำการดาวน์โหลดเข้ามานะครับมาเซฟไว้นะครับไฟล์ไม่ใหญ่เลยครับใช้งานง่ายนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาคลิกได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ต้องการนะครับดู status การทำงานนะครับของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะ fail not auto update นะครับไม่มีอะไรไม่ต้องตกใจนะครับก็คือโปรแกรมตัวนี้ไม่สามารถอัปเดตได้นะครับก็คือให้แค่ install เท่านั้นนะครับกด install เข้าไปนะครับแล้วกด setting นะครับเรียบร้อยนะครับแล้วกด close นะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่ครับโปรแกรมจะปรากฏขึ้นมานะครับอยู่ด้านข้าง ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับเนี่ยฮะปรากฏด้านข้างนะครับเราสามารถเลือกว่า ให้มันกินหน้าจอไปได้อย่างสมมติว่าพี่ก๊อฟกดเปิดตัว Google ให้มันดูก่อนนี่นะ นี่นะเดี๋ยวพี่ก๊อฟขออนุญาตย้ายตำแหน่งกล้องพี่ก๊อฟก่อนนะอยู่ตรงนี้ นี่นะ ตรงนี้จะเห็นว่าขนาดมันกินพื้นที่ไปเพราะว่ามันถือว่าเป็นโปรแกรมที่รันอยู่นะครับให้มัน on top อยู่ก็ได้นะครับ on top ก็คือหมายความว่า พี่ก๊อฟติ๊กออก ตรงนี้ออกนะครับ apply คราวนี้มันจะ on อยู่ด้านบนเห็นไหม พื้นที่โปรแกรมก็จะอยู่ด้านล่างมัน on อยู่ข้างล่างเห็นไหมนะครับ คือเราสามารถเลือกว่าให้มันกิน space ไปก็ได้นะครับให้มันเป็นส่วนหนึ่งของหน้าจอนะครับแล้วถ้าเกิดใครมี2จออย่างพี่ก๊อฟเนี่ยมี2จอเราสามารถเลือกตำแหน่งจอได้จอ1ให้มีไหมเอาไปไว้ที่จอ2ก็ได้นะครับต่อมาคือ language นะครับแต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับมีภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ตัว Auto Update เนี่ยตรงนี้เราสามารถติ๊กได้แต่ว่าโปรแกรมนี้ยังบอกว่ายังไม่สามารถ Auto Update ได้นะครับเอากด apply ไปก่อนนะครับให้เป็นแบบนี้ต่อมาก็คือสามารถตั้งค่าวัดต่างๆได้นะครับ Custom ได้นะครับขนาดพื้นที่ได้ด้วยนะมันเล็กไปไหมอยากให้มันเล็กกว่านี้กดตรงนี้นะครับแล้วก็กด Apply ให้มันเล็กลงนะครับ ขนาดหน้าจอเห็นไหมหรือให้ใหญ่ขึ้นชอบแบบไหนเอาใหญ่ขึ้นดูซิให้ดูง่ายๆก่อน แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะบอกอะไรบ้างก็คือจะบอกตัวของ CPU RAM เห็นไหม GPU disk นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถติ๊กเพิ่มเติมได้ว่าต้องการให้มอนิเตอร์อะไรบ้างตรงนี้นะครับกดมาที่มอนิเตอร์นะครับ เอา network ด้วยไหมนะครับ ต้องการดู network ด้วยไหม ถ้ามันต้องการดูในตัวของ disk นะครับ เอา disk ออกนะครับ ออกเลยไม่เอาดูไม่ดูกด apply นะครับ disk ไม่เอาเอามาดูที่ network นะครับ ดู network เนี่ยมาดู network ตรงไหนบ้างนะครับ IP อะไรบ้างเราดูเอาออก เอาเฉพาะ network หลักก็ได้เห็นไหมกำหนดได้แล้วกด save นะครับเนี่ยฮะก็จะโชว์ตามนี้นะครับ ปรับแต่งยังไงก็กดมาที่ตรงนี้ตัวรูปฟันเฟืองด้านบนเห็นไหมกดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาปรับแต่งเพิ่มเติม มีคีย์ลัดให้ด้วยนะถ้าเกิดเราต้องการให้มีคีย์ลัดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ปรับสีนะครับในเรื่องของตัว background ได้ด้วยนะ แล้วแต่เราเลยนะครับเนี่ยครับ auto background ก็ได้กด apply เนี่ยนอกจากนั้นเรายังสามารถปรับขนาดฟอนต์ได้นะครับ แล้วก็ตัว font color ได้ด้วยนะ แล้วก็ alarm font color นะครับ หมายความว่ามีการแจ้งเตือนเป็นสีอะไรนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็โชว์ชื่อ PC เราตั้งเพิ่มเติมนะครับ โชว์เวลาแบบไหนตั้งได้ด้วยนะครับ เพื่อให้สะดวกในการดูนะครับ อันนี้ก็คือพี่ก๊อฟว่ามีประโยชน์นะ พี่ก๊อฟก็ชอบนะ เดี๋ยวก็คืออาจจะใช้เป็นประจำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพี่ก๊อฟเห็นว่าบางคนในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับ ในแฟน YouTube เนี่ยหลายคนเนี่ยชอบเวลาดูstatus ต่างๆว่าอุณหภูมิของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ อุณหภูมิการ์ดจอการทำงานของดิสต่างๆเนี่ยก็นำโปรแกรมตัวนี้ครับ Sidebar Diagnostics นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการดูstatus การทำงานของคอมพิวเตอร์บนหน้าจอนะครับได้ง่ายๆครับ ลองดูครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วได้ครับอยากสนับสนุนช่องเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ